คุณผู้ชมครับครอบครัวนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมลูกของคุณพ่อถึงต้องแย่งศพคุณพ่อของตนเองนะครับเราจะเปิดฉากข่าวนี้ด้วยเหตุการณ์สุดสะเทือนใจนะครับเป็นผู้หญิงอายุสักประมาณห้าสิบปีนะครับกอดลูกสาวของตนเองร่ำไห้ในงานสวดศพคุณพ่อของตนเองเนื่องจากถูกพี่ชายขัดขวางไม่ให้เผาศพคุณพ่อลองไปดูครับ
ค่ะ ค่ะ
กอดก็ไปซื้อมาแล้ว
ต้องร้องไห้
โอ้แต่เราไม่พอดีด้วยนะพ่อ หนูทำพ่อได้แค่นี้พ่อ
ซื้อดอกไม้จันมาหมดแล้วซื้อของออกศพไปหมดแล้ว
ใช่ จะทำยังไงล่ะลูกในเมื่อเขา
กอดก็ซื้อแล้วซื้อเตรียมพร้อมทุกอย่างให้ตาทำให้ดีที่สุด
ใน ต้องเข้าใจว่าในเมื่อเขาทำกับเราอย่างนี้แล้วเราจะไปทำยังไง
คือที่ร้องห่มร้องไห้แล้วก็ลูกของคุณพ่อเนี่ยแย่งศพของคุณพ่อเนี่ยนะครับถึงขนาดไปเอาคำสั่งศาลนะครับ
ค่ะ
ห้ามไม่ให้เผาศพพ่อของตนเองผมคิดว่า
โอ้โฮ
เราไม่เคยเห็นเหตุการณ์ในลักษณะนี้
อืม
เกิดขึ้นบ่อยเลยนะครับแทบจะไม่เกิดขึ้นซะด้วยซ้ำไปในสังคมไทยของเรา
ค่ะ
แล้วครอบครัวนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้ก็คือนางพันนีบัวบานอายุห้าสิบปีและก็นางสาวมนทการบัวบานซึ่งเป็นลูกสาวกอดคอร่ำไห้ออกมาด้วยความเสียใจหลังจากที่เตรียมจะจัดพิธีฌาปนกิจศพของนายเพิกศรีคำตำบลอายุแปดสิบปีเป็นพ่อของนางพันนีตามกำหนดการเดิมจะต้องทำพิธีเผาศพในวันนี้นะครับเจ็ดพฤศจิกายนที่วัดบรางกระต่ายรังสรรค์อยู่ห่างจากบ้านงานแค่เพียงหนึ่งกิโลเมตร แต่ทว่ากลับถูกนายธวัชชัยศรีคำตำบลเป็นพี่ชายของนางพันนีนั่นแหละครับบุกเข้ามากลางงานศพพร้อมกับนำคำสั่งของศาลกาญจนบุรีห้ามไม่ให้ดำเนินการใดๆกับศพของนายเพิกเอามาแจ้งให้ทราบพร้อมกับประกาศว่าจะนำศพของนายเพิกกลับไปประกอบพิธีที่จังหวัดอุตรดิตถ์ทำให้นางพันนีรวมไปถึงลูกหลานของนายเพิกทุกคนต่างตกใจเสียใจกับการกระทำเช่นนี้ นางพันนีลูกสาวของผู้ตายแล้วก็นางสาวมนทการซึ่งเป็นลูกของนางพันนีมีศักดิ์เป็นหลานของนายเพิกผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับนักข่าวทั้งน้ำตาเลยนะครับบอกว่าเรื่องทั้งหมดสักประมาณหนึ่งปีที่ผ่านมาได้เดินทางไปรับนายเพิกซึ่งมีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งจากจังหวัดอุตรดิตถ์มาพักรักษาตัวที่จังหวัดกาญจนบุรีจนกระทั่งนายเพิกได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนางพันนีและก็หลานสาวได้ช่วยกันดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอดแต่พอนายเพิกเสียชีวิตลงพี่ชายของนางพันนีนั่นแหละครับซึ่งก็เป็นลูกอีกคนหนึ่งจะมาแย่งศพพ่อโดยอ้างว่าจะเอากลับไปเผาที่บ้านเกิดอุตรดิตถ์โดยไม่ได้อธิบายเหตุผลอะไรเลยทางตนก็ไม่ยินยอมจนกระทั่งมาวันนี้มีหนังสือสั่งระงับการเผาศพทำให้ตนเสียใจเป็นอย่างมากตนก็เลยติดต่อทนายเพื่อที่จะต่อสู้กับคดีนี้ให้ถึงที่สุดโอ้โหถึงขนาดฟ้องฝั่งหนึ่งถือคำสั่งศาล
อืม
ฝั่งหนึ่งจ้างทนาย แย่งศพพ่อนะครับ คือมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าเพราะเหมือนกับต้องการ ฝั่งนี้ก็อยากให้เผาที่กาญ
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็อยากให้เผาที่อุตรดิตถ์ หรือมันมีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า ในส่วนของความไม่ชอบมาพากลตั้งแต่นายเพิก เสียชีวิตไป ทางพี่ชายก็ยืนกรานจะนำศพของพ่อไปเผาที่อุตรดิตถ์ท่าเดียวโดยไม่ปรึกษาตนกับแม่ยืนยันว่าจะสู้ให้ถึงที่สุดเพราะลูกชายคนเล็กของนายเพิกและก็ภรรยาของนายเพิกกระดูกก็เก็บเอาไว้ที่นี่ตนเองก็จะเลื่อนพิธีก่อนจนกว่าทุกอย่างจะแล้วเสร็จโดยที่คุณพันนียังตั้งข้อสังเกตนะครับว่าก่อนที่นายเพิกจะเสียชีวิตได้มอบอำนาจให้ทางพี่ชายเป็นผู้จัดงานศพให้แต่ปรากฏว่าลายเซ็นของนายเพิก เหมือนกับว่าจะโดนปลอมแปลงขึ้นมานะครับจึงได้เดินทางไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สภ.ท่าเรือครับ
ตาเสียชีวิตพี่ชายคนโต จะมาแย่งศพไปเหตุผลเขาเนี่ยคืออะไรเขาจะมีผลประโยชน์อะไรแบบไหนยังไงหนูก็ไม่รู้แต่หนูกับแม่ไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรเลยแค่คิดแค่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุด อยู่ๆมีหมายศาลมาตอนเย็นแจ้งระงับ ไม่ให้เคลื่อนย้ายเนื่องจากพี่ชายระงับไว้ค่ะพอเขารู้ว่าตาเสียเขาก็ยืนกลางคือไม่ปรึกษาหนูกับแม่เลยว่ามึงจะเอาศพไว้ตรงไหนกันอะไรแบบไหนยังไงเออจะเอาไว้ที่นี่หรือจะเอาไว้ที่นู่นดีไม่มีคำปรึกษาแต่พูดว่ากูจะเอาพ่อกูไปอุตรดิตถ์ กูจะเอาไปอุตรดิตถ์ให้ได้คือใช้อำนาจหนูจะสู้ให้ถึงสุดค่ะจะเผาที่นี่เพราะตาเสียชีวิตที่นี่เพราะว่ายายกับลูกชายตาคนเล็กที่เสียไปกระดูกก็อยู่ที่นี่ค่ะ
คือฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยจะแย่งศพพ่อโดยที่ไม่มีเหตุมีผลไม่มีที่มาที่ไปไม่มีสาเหตุมันก็ดูจากอะไรอยู่นะคุณผู้ชมนะแล้วมันจะแย่งกันทำไม น่าจะเป็นเรื่องนี้หรือไม่เพราะช่วงช่วงเช้าของวันนี้นะคะคุณพันนีพร้อมกับลูกสาวเนี่ยเขาเดินทางไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีไปยื่นคัดร้องคัดค้านคำสั่งศาลค่ะที่ไม่ให้ตัวเธอเนี่ยจัดการกับศพของผู้เป็นพ่อคุณพันนีบอกว่าเชื่อว่าปัญหาที่ทำให้พี่ชายยื่นคัดค้านการจัดงานศพของพ่อเป็นเพราะเรื่องของผลประโยชน์นั่นคือเงินชาปนกิจศพของพ่อค่ะ พ่อเนี่ยทำไว้ตั้งแต่อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์วงเงินประมาณ สองแสน บาท ในตอนแรกเงินชาปนกิจดังกล่าวพ่อเนี่ยลงชื่อผู้รับผลประโยชน์ไว้เป็นชื่อของคุณพันนี ก่อนที่ไม่กี่เดือนก่อน นายธวัชชัยซึ่งเป็นพี่ชาย
ให้ดู
มาพูดคุยแล้วก็ขอเปลี่ยนชื่อผู้รับผลประโยชน์ให้เป็นชื่อของนายธวัชชัยเองอ้างว่าต้องการนำเงินไปใช้ในงานศพของพ่อหากขาดเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวธวัชชัยจะรับผิดชอบทั้งหมด คุณพันนีบอกว่านี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้นายธวัชชัย
เขาก็บอกว่า
พยายามนำศพของพ่อกลับไปจัดงานที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
มาอยู่มาอยู่ตรงประกันที่รู้ที่รู้ว่าเป็นอ๋อเขามีเขามีเงินประกันของหมู่บ้าน ที่บ้านพ่อเดิมอะแม่เป็นคนส่งอยู่ แล้วเขาก็บอกว่าแต่การเอาเอาพ่อมาอยู่มาอยู่ตรงประการที่รู้ที่รู้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเขาบอกว่าให้เซ็นให้เขาแล้วเขาจะถ้าพ่อเป็นอะไรไปเขาจัดการเรื่องงานศพให้หมดเลยหลักแสนสองแสนสองแสนกว่า
ใช่หลักแสน
จากนั้นนะคะ สิบนาฬิกาค่ะนายธวัชชัยลูกชายของผู้เสียชีวิตก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรท่าเรือเพื่อลงบันทึกประจำวันว่าไม่สามารถนำศพของนายเพิกผู้เป็นพ่อกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดอุตรดิตถ์ได้ เนื่องจากก่อนหน้านี้ตนพร้อมกับตัวของนางพันนีเดินทางมาทำข้อตกลงต่อหน้าพนักงานสอบสวนว่าหลังจากพ่อเสียชีวิตจะให้นางพันนีจัดงานศพที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นเวลาสามวันแล้วหลังจากนั้นตนจะรับศพพ่อกลับไปประกอบพิธีที่อุตรดิตถ์อีกสามวันแล้วจึงค่อยประกอบพิธีชาปนกิจศพแต่ปรากฏว่าเมื่อถึงเวลาตัวของนางพันนีซึ่งเป็นน้องของคุณธวัชชัยเนี่ยนะกลับไม่ยอมให้ตัวของคุณธวัชชัยรับศพพ่อเนี่ยกลับไปแล้วยังไปให้ข่าวกับสื่อมวลชนทำให้ตนเองเสียหายยืนยันนะคะว่าสาเหตุที่ต้องการนำศพของพ่อกลับไปประกอบพิธีที่อุตรดิตถ์เนื่องจากเป็นความต้องการของพ่อเป็นความต้องการสุดท้ายเลยก่อนที่พ่อจะเสียชีวิตจึงได้มีการทำหนังสือรับหน้าที่เป็นผู้ดูแลศพขึ้นมาแล้วก็ให้พ่อเซ็นตั้งแต่ตอนที่อยู่จังหวัดอุตรดิตถ์ยืนยันว่าลายเซ็นในหนังสือดังกล่าวเป็นลายเซ็นจริงของพ่อไม่ได้มีการปลอมแปลงอย่างที่ถูกกล่าวหาค่ะ
ทำไมคุณที่บ้านเกิดที่อุตรดิตถ์เพราะว่าเขาเกิดที่นั่น
อืม
จนอายุถึงแปดสิบปี
อืม
พี่น้องญาติโกโหติกาอยู่ที่นั่นหมดน้องสาวไม่ยอมให้ไป
อืม
ตามความเจตนารมณ์ของพ่อ ก็ทำไมให้พ่อแม่พ่อไปสู่สุคติที่บ้านเกิดเขา ที่นี่เขาเพิ่งมาอยู่ไม่กี่เดือนเขาอยู่ที่บ้านแปดสิบปีพี่น้องทั้งบ้านรอเป็นร้อยเป็นพันทำไมคุณไม่นึกถึงจิตใจคนที่บ้านมั่ง
อันนี้เป็นเจตนารมณ์ของพ่อเลย
ครับต่างเสียก่อนที่จะมาที่นี่ครับ
อืมไอ้ใบใบที่เซ็นเนี่ยครับพี่ใบที่เซ็นเนี่ยทำตั้งแต่ที่ไหนครับ
ครับ ที่บ้านครับผมทำไม่ให้น้องสาวผมรู้
อืม
ถ้าใบผมปลอมศาลจังหวัดกาญจนบุรีจะออกหมายผมได้ยังไงไม่ใช่ศาลพระภูมิแล้วครับที่นี่จะทำอะไรก็ทำจุดธูปก็จุดธูปไปไปเปรียบเทียบเลยครับไม่ต้องกลัวผมนี่คือความจริงคือความจริง
โอ้เห็นแบบนี้ก็เวรกรรมเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วคุณพ่อจะนอนตายตาหลับหรือเปล่า นอกจากนั้นคุณธวัชชัยก็พูดถึงประเด็นที่น้องสาวกล่าวหาว่าตนเองอยากจะได้เงินชาปนกิจศพของพ่อ มันไม่เป็นความจริงเพราะหากต้องการเงินชาปนกิจจริงไม่จำเป็นต้องมาขอศพกลับไปประกอบพิธีที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้ เพียงแต่ยินยอมให้นางพันนีทำพิธีชาปนกิจศพให้เสร็จที่เมืองกาญเลยนะครับตนก็จะรับเงิน สองแสน บาทเข้ากระเป๋าสบายๆโดยไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยหลังจากนี้หากว่านางพันนีต้องการจะเจรจา คือพันนีนี่ก็น้องสาวนะ
ค่ะ
นะตนก็พร้อมจะเจรจาด้วยตนเองมีจุดยืนเพียงข้อเดียวคือต้องการที่จะเอาศพของพ่อกลับไปประกอบพิธีที่จังหวัดอุตรดิตถ์เท่านั้นหากนางพันนียินยอมให้ตามที่ตนขอเรื่องทุกอย่างมันก็จบตนก็พร้อมจะถอนแจ้งความและจบทุกอย่างทันทีครับ
หลาย ๆ คนเขาตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้จริงๆเป็นเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินธุรกิจอะไรไหม
ไม่มีครับถ้าผมพูดถึงเรื่องเงินครับ
อืม
พ่อผมทำให้ที่โน่นประกันชีวิตประมาณสองแสนกว่า
ครับ
ถ้าผมต้องการเงินผมไม่ต้องทำอะไรเผาที่นี่จบเงินผมเข้าเต็มกระเป๋าเต็มๆไม่มีค่าใช้จ่าย
ยืนยันว่าเราไม่ได้คิดจะเอาเรื่องเงิน
ไม่ได้คิดครับ
อืม
เงินแค่นี้ ประกันชีวิตพ่อผมอะได้มากกว่านี้อีก
เอ่อเอ่อตอนนี้พอเป็นข่าวไปแล้วเนี่ยครับพี่เอ่อหลังจากเนี้ย จะคุยกันได้ไหม
ผมถามว่าฝ่ายนู้นเขาพร้อมคุยกับผมไหม
อ่าและจุดยืนของเราคืออะไรฮะ
คือต้องการนำร่างของพ่อกลับสู่ภูมิลำเนาอย่างเดียว
คือแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยครับผม
ถ้าถ้าถ้าเขายอมให้เอาไปเผาที่นู่น
อ้าวผมยอมถอนถอน
ก็จบเรื่องกันหมด
จบครับ
อืม
ครับ
เรื่องนี้สุดท้ายคงต้องจบด้วยการเจรจาคุยกันดีๆนะคะ เพราะยังไงก็เป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ เห็นแก่พ่อที่เสียชีวิตไปแล้วนะคุณผู้ชม เพราะถ้าพ่อมาเห็นพี่น้องทะเลาะกันแบบนี้ ตายตามไม่หลับแน่นอนค่ะ